Cause we know better, but it's so good. I fall apart when I think about what's under your hood.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ NAWIN TV ขอนำเสนอการถ่ายทอดสดนะครับฟุตบอล Global Challenge Cup นะครับระหว่าง ไทยแลนด์ เอฟ ซี นะครับพบกับแอตเลติโกมาดริด เอาละครับเกมเริ่ม บอลอยู่ที่มาเน่แต่สุปโชค มาดูสุปโชคตั้งป้อมเปิดลูกนี้แม่นแม่นกับซัวเรสแล้ว ชนเสาแล้วครับแต่ว่ายังอ่าไม่ได้แล้วครับทางของ โจเซ่กิวเนส ส่งไปที่โกดินโกดินแต่ซัวเรสตัดได้ตัดได้แล้วซาร่าลูกนี้ ติดเซฟของครับเนี่ย เพราะว่ายานโอบักอยู่กับผมนะฮะ เปิดบอลยาวขึ้นมาเอาแล้วเดียโกคอสตาเก็บบอลได้กริสมีกิตมันนำทางแต่ว่าล้ำหน้าอยู่ ส่งที่มาที่เรือมา เรือมากระชากไปทางซ้ายซ้ายเปิดได้ไหมเปิด ไม่ถึงแล้วครับแต่ว่ายังได้ได้ที่เดโก้ออฟไซด์ก่อนครับ เอาละครับลูกตั้งเตะจากประตูของยาโดบัก เลือกที่จะส่งสั้นๆให้รามอส ไปที่อเล็กซานเดอร์อาร์โน เควินเดบอย กลับที่บุสเกตบุสเกตตวัดเร็วไปที่ซาร่าแต่ว่า โดนเลอมาตัดได้ครับซาร่า ก็เป็นข้อสังเกตนะครับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยก็จะยืน เวลาเกมบุกเนี่ยก็จะยืนสามคนในแผงหลังแต่มาดูจังหวะนี้ก่อนยิงลูกนี้ติดเซฟของเอ่อ ใครครับเนี่ย แล้วรีบเคลียร์ไปเลยครับทางของเดโก้โกดิน แล้วได้ทุ่มมาทุ่มเสียไปให้อีกฝั่งครับเดโก้คอสตาเก็บบอลได้แต่ว่าลาปอกก็แย่งกันมาได้ครับ อยู่ที่อาราบา อาราบามาที่สุปโชค ดูเหมือนไทยแลนด์ก็ไม่ได้เล่นเกมอะไรนะครับเพียงแต่เนี่ยดันทางของมิดฟิลด์นะครับทั้งตัวรับแล้วก็ตัวรุกมาอยู่ในแดนฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไล่บอลแต่ว่าจังหวะนี้ดูก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ เสียหายเลยครับทางของเอลิโกมาดริดดูครับ เควินเดอะบอยแทงขึ้นมาจังหวะนี้แล้วซาร่าได้บรรจงเปิดแล้วครับดูครับแล้วบุสเกต ยิงจังหวะเดียว touch in ง่ายๆนะครับเอาละดูว่าแอตเลติโกมาดริดจะจะสวนคืนยังไงแต่ว่าจังหวะนี้โดนตัดบอลได้แล้ว บอลที่บุสเกต บุสเกตเปิดยาวเป้าขึ้นมานี่แต่ไม่ถึงครับ ดูมาดูเอาแต่ว่าตัดได้ครับมานี่ มานี่ให้มาที่อเล็กซานเดอร์อาร์โน กลับมาที่มานี่อีกครั้ง อัลบาเก็บบอลได้ สุภโชค พื้นที่ทางซ้ายมีเยอะแล้วครับ มามีเยอะแล้วกระชากไปเองกระชากแล้วไหลมาให้ทางของ ซัวเรสเลยครับแล้วก็ซัวเรสเตะมาให้อัลบาอัลบามีพื้นที่ขอลอง จบเองดูหน่อยครับ โอ้โหจังหวะนี้ด้วยขวาข้างไม่ถนัดถือว่าบังคับบอลให้เข้ากรอบได้ดีแล้วครับ โอบักเปิดบอลออกมาผู้ตัดสิน เป่าจบครึ่งเวลาแรกนะครับ มาชมครึ่งหลังกันต่อครับ ฝ่ายแอตเลติโกมาดริดได้เขี่ยบอลเริ่มเล่นก่อนนะครับ จากซ้ายไปขวา เอาแต่จังหวะนี้เควินเดอบอยไปฟาวทางของเรือมาแหละครับ แล้วเรือมาได้เปิดเข้าไป เดโกคอสตาเก็บบอลได้แต่ว่าโดนเอาแล้วทีนี้ เดโก้ได้ครั้ง กลับมาที่เรือมา แต่ว่าโดนอลิซานเดอร์โนตัดบอลได้ครับ ไปที่ซาร่าดูซาร่ามีพื้นที่ แต่ให้โซเรส มาที่มานี่แล้วมานี่แทงลูกนี้ซาร่าหลุดหลุดหลุดแล้วยังไงหลุดแล้วยิงลูกนี้โอ้โห ปิดไม่ได้นะครับ ดูครับหลุดมาแบบนี้ โอ้โหเดียวเดียวครับกับผู้รักษาประตูแล้ว แปง่ายๆนะครับลูกนี้แปหนีมือออกไปเลย แอตเลติโกมาดริดต้องยิงคืนแล้วครับโดนไปสองเม็ดแล้ว บอลของแอตเลติโกมาดริดนะครับส่วนใหญ่ก็จะขึ้นทางฝั่งซ้ายนะครับที่เรือมานะครับ แล้วก็จะมาอยู่ที่เดโกคอสตาส่วนใหญ่นะครับส่วนกิตมันเนี่ยก็จะเป็นตัวทำฐานนะครับจังหวะนี้อยู่ที่คิวินเดบอย โดนตัดได้อีกแล้วครับ ดูเรือมามีความเร็วมีความเร็วแล้วจะยิงได้หรือเปล่ายิงยิงลูกนี้โอ้โห เอาเลยครับ แอตเลติโกมาดริด ทำประตู ตีตื้นมาครับหนึ่งลูกตีไข่แตก ดูครับลูกนี้โอบักก็พยายามปิดแล้วนะครับแต่ว่าเสาแรกเนี่ย เป็นมุมที่ปิดยากนะครับ เอาละครับมาชมเกมกันต่อนะฮะบอลอยู่ที่อลิซานเดอร์โน ตอนนี้สกอร์อยู่ที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับดูว่าจะมีสกอร์เพิ่มอีกไหมแต่จังหวะนี้ซาร่ามามาแล้ว จังหวะนี้เสยนกไปหนึ่งตัวครับทางของโมเมซาร่า ดูว่าคิวินเดอบอยยกมาให้ลูกนี้แล้ว ไม่ได้ตามมาประกบนะครับทางของแบ็กซ้ายของแอตเลติโกมาดริดครับทำให้ซาร่าเนี่ยได้ง้างเท้ายิงนะครับแต่ว่าเหินข้ามคานออกไป เอาจังหวะนี้โขกผิดแล้วมาที่เอาแล้วโซเลสหลุดครับจังหวะนี้หลุดหลุดหลุดแล้วยิงลูกนี้ไม่เหลือแล้วครับ โอ้โหกองหลังมีการบ้านต้องทำกันอีกเยอะแล้วครับแอตเลติโกมาดริด ยิงลูกนี้เนี่ยแล้วมีการเปลี่ยนตัวแล้วครับ จะเอาทางของโซเลสออกครับส่งทางของโรเบโตฟิมิโน่นะครับแล้วก็ สกิลรามอสครับออกส่งทางเวอร์จิลฟันไดลงมาแทนที่นะครับ มาดูเกมกันต่อครับ ดูว่าแอตเลติโกมาดริดจะจะสามารถ ยันสกอร์ให้ดูดีกว่านี้ได้หรือเปล่าครับ นะมาที่วันฟันได ฟันไดเปิดยาวแล้วแม่นมากๆครับแล้วมานี่แทงมาต่อที่ฟิมิโนฟิมิโน ชิปลูกนี้โอ้โหสวยงามจริงๆครับ โรเบโตฟิมิโน ลงมาแล้วทำประตูได้เลยนะครับ เอาละฮะเริ่มจะย่อยยับแล้วนะครับทางของแอตเลติโกมาดริดโดนไปสี่แล้วแล้วดูจังหวะนี้ ติด โกดินแล้วครับยังยัง ยังไม่ห้าหนึ่ง จังหวะนี้ซาอูได้บอล ซาอูพาขึ้นไปเองไม่มีใครมาเข้าไม่มีใครเข้าบอล แล้วออกไปทางขวา ทางขวาดูว่าจะเปิดเข้าในม้วนสักหนึ่งทีครับม้วนหนึ่งทีแล้วจะเปิดเปิด แต่ว่ายังได้อยู่ ได้ที่เดียโก้คอสตาแต่ว่าบุสเกตมาซ้อนได้ทันแล้วครับแต่ว่าจังหวะนี้ผู้ตัดสินเป่าจบเกมแล้วครับ เป็นไทยแลนด์ เอฟ ซี ครับเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไปที่สี่ประตูต่อหนึ่งครับ เอ็ม วี พี วันนี้เป็นของมูฮัมหมัดซาลาห์นะครับยิงไปหนึ่งประตูจ่ายไป หนึ่งแอสซิสต์ไปหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ